สวัสดีค่ะครูทัศน์พามาส่องป่าค่ะ ป่าหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ที่ได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นดำๆนี่คือเห็ดทานค่ะ กินได้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็เห็ดก่อแดงค่ะ ได้แค่นี้ครูทัศน์จะทำอะไรไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอามาใส่ครุค่ะ เติมน้ำนิดหนึ่งละค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ ขยำขยำค่ะ ให้ละเอียดพอที่จะทำได้นะคะ ค่ะ นี่เมื่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ต้นกล้ายางนานะคะ นี่ก็เทลงไปค่ะ ค่ะ เทใส่เท่าที่ได้ค่ะ นี่ก็เป็นการเรียกว่าเพาะเชื้อเห็ดในต้นกล้ายางนาค่ะ แล้วเชื้อเห็ดเขาก็เจริญเติบโตอยู่ในนี้ แล้วก็เขาจะขยายไปกับ ราก พอเติบโต พอเราเอาไปปลูกก็จะได้เห็ด